เมื่อรักมันจบลง
สวัสดีครับพี่ๆนะครับเพื่อนๆนะครับแฟนเพจ ซื้อขายที่ดินสวยๆราคาดีนะครับและช่อง YouTube ซื้อขายที่ดินสวยๆราคาดีบายไก่นันทกรนะครับวันนี้ มี ที่ดินมานำเสนอนะครับพี่ๆสำหรับไว้ทำธุรกิจนะครับแปลงนี้อาจราคาจะสูงไปนิดนึงนะครับเพราะ ราคาอาจจะสูงไปนิดนึงเพราะว่าติดถนน4เลนนะครับถนน4เลนสายแก่งคอยบ้านนานะครับ เนื้อที่4ไร่กว่าๆนะครับขายอยู่ที่ไร่ละ3,300,000 บาทนะครับ3,300,000 บาท อยู่ตำบลท่ามะปรางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ
นี่นะครับพื้นที่จะเดิมทีเขาจะปลูกข้าวโพดไว้นะครับแต่ตอนนี้ เก็บไปหมดแล้วนะครับนี่ด้านหน้านะครับติดถนน4เลนนะครับถนน4เลนก่อสร้างแล้วประมาณ 80% เกือบเสร็จแล้วนะครับผม นี่นะครับด้านในแปลงพื้นที่4ไร่นะครับ4ไร่กว่าๆนะครับ ไร่ละ3,300,000 บาทนะครับ3,300,000 บาทนะ สามารถต่อรองกับเจ้าของได้เลยนะครับแปลงนี้ครับโฉนดครุฑแดงนะครับ4ไร่กว่านะครับ ด้านหน้าติดถนน4เลนสายแก่งคอยบ้านนานะครับอยู่ตำบลท่ามะปรางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ ด้านหน้าก็วิวภูเขานะครับหลังก็วิวภูเขานะครับด้านตรงข้ามก็จะเป็นสนามฝึก ขี่ม้านะครับร้านอาหารรีสอร์ทนะครับผม นี่นะครับในพื้นที่ของเรานะครับ พื้นที่ก็ ไม่ต่ำมากนะครับไม่ต่ำมากนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็วิวภูเขานะครับ พื้นที่4ไร่กว่านะครับ โฉนดครุฑแดงไร่ละ3,300,000 บาทนะครับราคาต่อรองได้นะครับอยู่ใกล้โรงเรียนบ้านท่ามะปรางวิทยานะครับ ใกล้ปั๊มปตท.นะครับ นี่ครับด้านหน้าวิวภูเขาสวยงามนะครับผมตำบลท่ามะปรางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับสนใจก็โทรสอบถามกันได้นะครับ 0942516936 นะครับไก่นันทกรนะครับพื้นที่สวยงามครับพื้นที่สวยงามด้านติดถนนประมาณ80 เมตรนะครับยาวประมาณ80 เมตรด้านติดถนนนะครับผม นี่นะครับด้านหน้าติดถนน4เลนแก่งคอยบ้านนานะครับทางออก อีสานได้นะครับเข้ากรุงเทพได้นะครับผมสะดวกนะครับแปลงนี้นะครับผม
นะครับสำหรับแปลงนี้นะครับขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ 0942516936 นะครับ 0942516936 นะครับไก่นันทกรนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพจซื้อขายที่ดินสวยๆราคาดีและช่อง YouTube ซื้อขายที่ดินสวยๆราคาดีบายไก่นันทกรด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
คนโสดคงเป็นฉัน ถ้าต้องฆ่าฟันทุกคนที่มันเหยียบย่ำใจ เพราะว่าชีวิตนี้มีแต่คนผ่านมาแล้วผ่านไป ทำเจ็บจนเจียนตายทิ้งรอยแผลไว้กันทุกคน